เจอชิ้นนี้เข้าไปถึงกับหนักใจส่ายหัวกันเลยทีเดียว คลิปนี้ก็ยังอยู่กันที่เยาวราชเช่นเคย เรามาตามหาของหวานที่เด็ดเยาวราช นั่นก็คือขนมปังเจ้าดังเยาวราชนั่นเอง เราสั่งมาสองไส้ ไส้นมแล้วก็ไส้ช็อกโกแลต ของหวานเด็กอ้วนมันขาดไม่ได้ ราคาไม่แพงเลย ชิ้นละ 25 บาทเท่านั้นเอง ใครก็ได้บอกเราหน่อย กินยังไงไม่ให้เลอะอะ ตอนแรกก็กะว่าจะให้แค่มือมันเลอะ กินไปกินมา โอ้โหไส้มันล้นมันทะลัก เยิ้มออกมาแล้วก็เละทั้งปากทั้งมือไปหมดเลย ใครจะมากินก็อย่าลืมพกเช็ดชู่เปียกเช็ดชู่แห้งมาด้วยนะ ไส้ช็อกโกแลตเขาก็ไม่น้อยหน้านะเนี่ย โอ้โหทะลักเต็มกล่องเลย พี่ที่เขาใส่ไส้นี่เขาโกรธอะไรเราหรือเปล่า พยายามกินให้ไม่เลอะที่สุดแล้วแต่สุดท้ายมันก็เลอะอยู่ดีอะไส้เยอะขนาดนี้บอกเลยว่าคุ้ม ใครที่มาเยาวราชเราบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยร้านนี้ บอกพิกัดไม่ถูก แต่ว่าเดินมาเดี๋ยวก็เจอเพราะมีคนต่อคิวอยู่ ร้านขนมปังเจ้าอร่อยเด็ดเยาวราช